งดงามหนังคอมมิวนิสต์มันเป็นยังไงวะ ช่วยอธิบายหน่อยดิ ไม่ทราบว่าเจ้าหญิงที่งดงามอย่างคุณนี่ เหี้ย ขนลุกเลย เฮ้อก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเกมฟรีนะ แต่ว่า ฉันก็คาดหวังนิดหน่อย ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่มีแฟนครับ ผมเพราะว่าผมยังไม่มีแฟนนี่แหละ ผมเลยต้องมาเรียนรู้การตอบอะไรอย่างนี้ เรากูจะบินไหมเนี่ย ดีครับ ไปให้น้องช่วยดู stream มา ถ้ามีปัญหาอะไรทักมาถามมันได้นะ ทิ้งแชทไว้ในแชทอะ อันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีจีบสาวกัน ผมเพิ่งเห็นว่าไอ้เว็บเด็กดีอ่ะเขามี อ่าเกมจีบสาวให้เล่นฟรี ผมเลยว่า <laughs> ถ้างั้นเรามาเรียนวิธีจีบสาวกับเกมบ้านี่ดีกว่า หาหาปากกาหาเลคเชอร์มันนั่งจดได้นะ เออแบบผมผมว่าผมเปิดมาเจอแล้วแบบเชี่ยมันน่าเล่นมากเลยอะ เนี่ยเกมเนี่ยนี่เนี่ยเกมเนี่ย แค่แค่ปกอะแค่ปกแค่ปกผมก็อยากเล่นแล้วคุณดูดิ แค่ปกผมก็อยากเล่นแล้วดูชื่อเกมซะก่อน หนุ่มทุนนิยมกับสาวคอมมิวนิสต์ ไอ้เหี้ยน่าเล่นสัตว์ แพทจิตาภาบอกว่าสุดยอดเลยค่ะชอบมากคิดคิดไงคะอยากเป็นคอมเลยค่ะ ชอบโต้สายผสมมากค่ะตัวละครมีมิติมากเลยค่ะชอบมากเมื่อหนุ่มทุนนิยมคนหนึ่งดันไปมัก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 แปลว่ารักใช่ไหม ดันไปมัก สาวคอมมิวนิสต์เข้าจึงได้พยายามจีบเธออ๋อโอเคโอเคผมเป็นผู้ชายแต่เขาแต่เขาไม่รู้เรื่องคอมมิวนิสต์เลยเขาจึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจีบเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เรื่องราวของทั้งสองจะเป็นยังไงเขาจะจีบเธอได้ไหมติดตามได้ในหนุ่มทุนนิยมกับสาวคอมมิวนิสต์ เป็นไง ไอ้ศาสตร์แค่ชื่อนี่ก็ ต้องจัดซะหน่อยแล้วมีเครดิตคนทำไหมเนี่ย ผมขอโทษ ผมขอโทษ เรากูจะบินไหมเนี่ย
น่ารักกับผมอย่างนี้ไง
เอ้ย
เดี๋ยวผมก็รักคุณหรอก
น้องไอซ์ อ่าถึง พี่จะบินแต่น้องก็ยังอยู่กับพี่ เอาลุยกันเลยดีกว่า วันหนึ่งณร้านกาแฟตรงตรงฉากของพี่จีนที่มีเสียงเพลงด้วยจัดโคตรเท่ ผมกำลังนั่งศึกษาเรื่องระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมอยู่ แล้วทันใดนั้นได้มีสาวสวยรูปงามเธอก็งามดังกับคอมมิวนิสต์งดงามดังคอมมิวนิสต์มันเป็นยังไงวะ ช่วยอธิบายหน่อยดิ เธอทำให้ผม หยุดหยุดหยุดเธอทำให้ผมหลงรักหัวปักหัวปั๊มเธอได้มานั่งกินกาแฟที่โต๊ะข้างๆผม ผมช่างโชคดีอะไรเยี่ยงนี้ ผมไม่มี ผมไม่รีรอ ผมลุกขึ้นไปหาเธอเพื่อพูดกับเธอ ลุกขึ้นไปพูดคุยกับเธอ ไม่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ สวัสดีครับ คุณสุภาพสตรีที่งดงาม ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร มึงใช้คำได้พร่ำเพรื่อสัตว์ อะไรอะไร เรามาดีเรามาดี ชื่อใบพลูดิ คอมมิวนิสต์ girl ค่ะ ใบพลูดิคอมมิวนิสต์ girl โอเค กูต้องถอดสมองเล่นสินะ อ่าช่างเป็นชื่อที่งดงามสมกับเป็นคุณจริงๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเจ้าหญิงที่งดงามอย่างคุณ คนคนที่ คนที่จดอยู่อ่ะ คุณวางปากกาลงก่อนนะ คุณวางปากกาลงก่อน คุณคุณคุณอย่าเพิ่งจด คุณอย่าเพิ่งจด เหี้ย ขนลุกเลย ไม่ทราบว่าเจ้าหญิงที่งดงามอย่างคุณทำอะไรอย่างนี้เหรอครับทำอะไรอยู่ นี่แหละครับ อ่าใบพลู the Communist Girl จะมานั่งทำงานค่ะ ช่วงนี้คอมมิวนิสต์กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น บริษัทฉันช่วงนี้เลยงานเยอะมากค่ะ โอ้ ไหลกูบินแน่อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนั้นเองเหรอครับ น่ายินดีจริงๆครับ กระผมลืมแนะนำตัวไปเลย กระผมชื่อโต้ออฟดิทุนนิยม กูทำยังไงให้อ่านไปแล้วไม่หัวเราะไปวะ คุณชอบทุนนิยมงั้นเหรือคะ เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน ผมได้ตะโกนเรียกเธอที่กำลังเดินจากผมไป แต่เธอได้เดินจากผมไปแล้วททำไมกันน่ะ ผมได้พูดแบบนั้นพร้อมกับทิ้งตัวลงไปที่พื้น ผมได้แค่นั่งคุกเข่าชะ อยู่ที่พื้น ผมรู้สึกแย่มาก ไม่ได้ฉันจะยอมแบบนี้ไม่ได้ ยอมแบบออมด้วยนะ ผมพูดกับตัวเองแบบนั้น แล้วผมก็ลุกขึ้นไป ฉันจะต้องทำให้เธอคนนั้นยอมรับในตัวฉันให้ได้ ผมพูดแบบนั้นพร้อมกับเก็บโต๊ะของผมและเดินกลับบ้านไป เชี่ยบ้านโคตรหรูเลยวะณที่บ้านธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่ง เฮ้ยโถย ผมได้แต่พูดอยู่อย่างนั้น แต่ผมก็สงบสติอารมณ์แล้วมานั่งที่โซฟาพร้อมกับคิดวางแผนที่จะพิชิตใจเธอคนนั้นให้ได้ ผมนั่งคิดอยู่อย่างนั้น เป็นเวลากว่าห้าวินาที จู่ๆก็มีเสียงใครบางคนเรียกดังขึ้น มีใครอยู่ไหมโต้เพื่อน เออต้องโต้เพื่อน ไอ้ตุ่ม เป็นเสียงของเพื่อนผมเอง เพื่อนผมในชื่อนาโนรถแห่บอย เขามาทำอะไร <coughs> เขามาทำอะไรกันนะ ผมได้เดินไปเปิดประตูให้เพื่อนผม เชี่ยมันมี What's up bro ดีเพื่อนมาทำอะไรเนี่ย โต้ออฟ อ่าโต้ออฟทุนนิยมบอย ดีเพื่อน พอดีจะไปร้องเพลงให้รถแห่ แล้วที่นี่ แล้วที่ที่ฉันต้องไปอ่ะมันต้องผ่านตรงนี้พอดีนะเพลงมึงแล้วเสียสมาธิชิบหาย ฉันก็เลยจะมาคุยกับนายนิดหน่อย งั้นเองเหรอ งั้นก็เข้ามาก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาพอดี ผมได้พาเพื่อนผมเข้ามานั่งที่ห้องนั่งเล่นที่หนึ่งในบ้านของผม ภาพมึงแตกชิบหาย <laughs> ถามภาพดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้ว มีเพื่อนอะไรจะคุยกับฉันงั้นเหรอ เรื่องผู้หญิงปะเนี่ยฮันแน่ โต้ออฟติทุนนิยม โห จะรู้อะไรขนาดนั้นใช่เพื่อนฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเข้า เธองดงามมาก แต่เธอไม่ชอบผู้หญิงอะแต่เธอไม่ชอบผู้บ่าวทุนนิยมอย่างฉันนี่สิ ฉันจะทำยังไงดี เออ เกมดีนะ เกมดีใช่ เกมดี มึงดูเพลงก็ไอ้นี่ละ ขอบคุณสวัสดีครับ งั้นฉันว่าแล้ว อืม ฉันอยากจะจีบเขา ฉันว่าแกต้องไปศึกษาเรื่องคอมมิวนิสต์ให้มากมากเข้าไว้ดีกว่านะ เพื่อแกอาจจะยังมีโอกาสเชื่อฉัน ความคิดดีนี่ ขอบคุณมากเพื่อน ขอบใจหลายๆ เอาน่าเพื่อนเพื่อนฮะเพื่อนกัน เพื่อนกัน แกก็พยายามเข้าหาเดี๋ยวฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปเต้นไปร้องรถแห่ ไม่ทันเจอกันเพื่อน กูอยากปิดเกมที่นี่แล้วออกเล่นแอลยังเลย โอเคเพื่อนโชคดีโชคดี <laughs> จะย้ำทำไมเนี่ย พวกผมได้ออกจากบ้านไป หลังจากนั้นผมได้ไปที่ห้องสมุดของของบ้าน ผมเพื่อหาหนังสือเรียนเกี่ยวกับเรื่องคอมมิวนิสต์ ระหว่างที่ผมกำลังหาหนังสืออ่านอยู่นั้นได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งเข้าพอดี อ้าว มาทำอะไรในที่นี้เนี่ยแหละ ลิ้นพันโทษที อ้าวตัวเองเหรอฉันมาหาอะไรอ่านน่ะ พอดีฉันอยากจะฝึกตีกลองสักหน่อย เดี๋ยวช่วงท้ายปีจะต้องไปขึ้นเล่นแล้ว กับวงเนี่ยขอโทษ ผมไม่ไหว <laughs> จะอ้วก โอ้ยเดี๋ยวนี้ขยันนะเนี่ยแบงค์มือกลองแห่ง อ วี จี เดี๋ยวฉันจะรอเลยว่าแต่หนังสือเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์บ้างไหมว่าแต่มีหนังสือเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์บ้างไหม แน่นอนสิฉันจะต้องเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้เว้ยหนังสือนั่นน่ะเหรอ อยู่แถวๆตรงนั้นยังไงอยู่แถวๆตรงนั้นยังไงเล่า ผมได้นั่งศึกษาเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์อยู่นานมากนับรวม สิบวันได้จนผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วตอนนี้ทุกคนต้องเรียกผมว่าโต้สายผสม อ๋อ คอมมิวนิสต์กับทุนนิยมโอเค ผมได้กลับไปที่ร้านกาแฟร้านเดิมเพื่อไปหาเธอคนนั้นอีกครั้ง แบงค์มือกลองแห่ง โอ จี เราดูได้เลยวงฉันอ่ะมือกีตาร์หล่อก็หล่อเท่มือเบสก็หล่อเฟี้ยวแถมนักร้องยังเหล่ท่ออีกต่างหาก ยังไงก็ดีแน่นอน ชี้เพลงบิวสัตว์เพลงบิวสัตว์เพลงบิวสัตว์ รอดูรอ ผมก็มาที่ร้านกาแฟร้านเดิมแล้วเธอคนนั้นก็มาที่ร้านเหมือนกันผมยังคงรักเธอเหมือนเดิมผมไม่อาจละสายตาไปจากเธอได้ที่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เธอช่างงดงามจริงๆผมจึงรวบรวมความกล้าและเข้าไปพูดคุยกับเธออีกครั้งสสวัสดีครับ คุณอีกแล้วเหรอคะ คุณอีกแล้วเหรอคะจะไม่ชอบทุนจะไม่ชอบทุนนิยมนะคะ อย่าเข้าใจผิดผมอย่าเข้าใจผมผิดสิ
น่ารักกับผมอีกนะเนี่ย เดี๋ยวผมก็รักคุณซะหรอก
ขอบคุณที่ส่ง แต่อย่าส่งกิ๊บมามันจะกระจี้หู อย่าเข้าใจผมผิดสิผมไม่ใช่คนนั้นอีกแล้วผมคือโต้สายผสม ผมนำข้อดีของทั้งสองมารวมกันจึงได้มาเป็นแบบนี้ผมมีทั้งข้อดีของทุนนิยมและข้อดีของคอมมิวนิสต์ คุณให้โอกาสผมอีกได้ไหม เออฉันก็รักเธอเหมือนกัน ไบพูดิคอมมิวนิสต์ girl โอเคก็ได้ค่ะฉันจะให้โอกาสคุณงั้นคุณลองตอบคำถามฉันดูสิคะถ้าคุณตอบถูกก็แสดงว่าคุณเหมาะสมกับฉัน ได้เลยครับคุณผู้หญิงผู้แสนงดงาม ผู้แสนงดงามนะ ถ้างั้นก็คอมมิวนิสต์คืออะไร ชี้เพลงบิวสัตว์ คอมมิวนิสต์คืออะไรคอมมิวนิสต์คืออะไรคอมมิวนิสต์ของพี่มิวนิสต์รัฐเป็นผู้ปกครองและเจ้าของปัจจัยการผลิตทุกชนิด รัฐเป็นเจ้าของอุตสาหกรรมหรือ แต่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมหลัก หรืออุตสาหกรรมที่มีประโยชน์ต่อสังคม เธอไง เยี่ยมันมี ตอบด้วย ผมยังไม่มีแฟนครับ ผมเพราะว่าผมยังไม่มีแฟนนี่แหละ ผมเลยต้องมาเรียนรู้การตอบอะไรอย่างนี้ เอ่อ เอ่อ เธอไงล่ะ เธอไง เพราะเธอสวยงดงามดังคอมมิวนิสต์ ไม่ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเป็นคำตอบที่ฉันต้องการ คุณตอบมันจากหัวใจของคุณจริงๆจะจบมันมาก
Watching you do what you did with others.
อ้าว
Used to love me so much, but now it's all over again.
คุณตอบตามเสียงหัวใจของคุณ
Remember when you said you would always love
คุณไม่ได้ ตอบ แต่แ ค่หวังให้มันถูกต้อง
but now all this is in the past.
ซึ่งคุณคิดถูก แล้วที่คุณตอบแบบนี้ ยินดีด้วย คุณทั้งสองคนได้กลายเป็นคู่รักกันแล้ว
Give the kindness you used to me to another person.
อ้าว
I love you from my heart.
เอาเราจบไปแล้วกับเกมแรกนะครับ เฮ้ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเกมฟรีนะ แต่ว่า ฉันก็คาดหวังนิดหน่อย